สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาขอโชคขอลาภนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเพิ่งมาประดิษฐานนะครับ อยู่ที่วัดราษฎร์นะครับ วัดราษฎร์ วัดราษฎร์เลยนะครับ นี่ผมมาครั้งแรกนะครับ อยู่แถวบ้านนะครับ นี่เพิ่งสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ นะ เห็นบอกว่าวันที่ 4 เมษาจะมีหมอลำด้วยนะครับ มีหมอลำเสาร์ที่ 4 เมษา จะมีหมอลำด้วย เสียงสะกิดใจนะครับ มาก็ โอ้ เลขนะครับ เน้นย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ก็ถือว่ามาทำบุญกับทางวัดนะครับ วัดราษฎร์อยู่ที่นาเฉลียงนะครับ วัดราษฎร์สามัคคีนะครับ ก็จะมีหยอดนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วก็จะมีธูปนะครับ มีธูปนะครับ แต่ว่าตัวเลขเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นเลขไง 903 379 660 903 279 379 แต่ผมไม่รู้นะว่าใครเป็นคนเขียนไว้นะครับ เพราะว่ามันวางอยู่ที่นี่นะครับ ผมก็จะวางไว้ที่เดิมนะครับ ผมก็จะวางไว้ที่เดิมนะครับ เน้นย้ำว่าตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถ้าเกิดถูกเข้าสามตัวตรงนะครับ ผมจะเอาภาพยนตร์มาฉายที่นี่หนึ่งคืนนะครับ สาธุ ขอบารมีท้าวเวสนะครับ โอ้ ครับ สาธุ ตอนนี้ผมได้จุดธูปไปแล้วนะครับ จุดธูปไปแล้ว ตัวแรกนะครับ ตัวแรก สอง สองอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าสองอะไรนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายนะครับ ครั้งแรกนะครับ ที่มานะครับ เพิ่งประดิษฐานนะครับ เพิ่งจะไม่กี่วันเองเลยนะครับเนี่ย เพิ่งจะไม่กี่วันเลยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันตัวเลขนะครับ เดี๋ยวถ้าใครได้เลขอะไรตัวไหนนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ อันนี้เพิ่งครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่ผมเดินทางเข้ามานะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆ บ้านนี่แหละนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เดินทางเข้ามา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้เลขตัวไหน เอ้า ท่านผู้ชม มาแล้ว โอ้โห 258 258 259 58 582 โอ้ สวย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 มากเลขตัวนี้ 258 เนี่ยนะครับ มันเป็นเลขตัวหนึ่งที่ผมจะจัดหนักนะ งวดเนี้ยผมจัดตัวละพันเลย งวดเนี้ยถ้าออกสามตัวเนี่ยนะ เดี๋ยวผมเอาภาพยนตร์มาถวายท้าวเวสคืนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ 258 258 259 สาธุ ขอบารมีเจ้าที่เจ้าทางนะครับ 258 เด้อครับ 258 259 ผมจะซื้อขึ้นซื้อลง